สวัสดีครับ เอฟ ซี และเพื่อนๆนะครับ ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมเดินทางมาทานข้าวครับ อยู่ที่ร้าน อาหารนะครับ ริมชลกุ้งเผานะครับนะอยู่แถวแถวเขตในอำเภอ เมืองสารคามครับ วันนี้ก็สั่งต้มยำปลาคังนะครับ ตำกุ้งสด กุ้งเผาหนึ่งกิโลกรัมนะครับ แล้วก็ ปลากระพงทอด น้ำปลาทอดกระเทียมนะครับวันนี้ มากับลูกชายเช่นเคย นะครับ วันนี้ก็อยู่บรรยากาศริมหนองริมบึงนะครับ ชื่อร้านอาหารว่าร้านอาหาร กุ้งเผาริมชลนะครับ ได้บรรยากาศริมน้ำนะครับนี่นะครับ ฟินๆนะครับ วันนี้นะก็มีบรรดา คนเข้ามาสั่งอาหารกินกันอยู่เรื่อยๆช่วงเที่ยงพอดีเลยครับนะหลังจากที่เดินทาง ไปเที่ยวนะครับ ตามไปทำบุญมาก็แวะมาทานอาหารที่นี่ ใครอยากมาก็ปักหมุดนะครับ ร้านกุ้งเผาริมชลนะครับ สารคามนะครับผ่านมา ทานกันได้นะครับที่นี่นะ นี่นะครับเมนูนะครับเมนูเมนูน่าอร่อยทั้งนั้นนะครับน่าอร่อยทั้งนั้นเลย ก็เดี๋ยวค่อยมาเจอกันนะครับ สวัสดีโชคดีมีชัยครับ สวัสดีครับ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ติดตามผมตลอดมาขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับ